หน่อยกะแบ่งกับเขาวมาให้อายเพื่อนเนาะค่ะ ชีวิต เว้นวรรคคนบ้านนอกที่
คนบ้านนอก
เออเจอแน่นอนเจอแน่นอน
YouTube เจอแน่นอนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือลาบที่เฮาเฮ็ดไปถาเพิ่นเนาะค่ะ
แม่ หนักลง
เพิ่นไปปฏิบัติราชการมาซิมอายซิมบ่ซิมสิตีเด้เด็ดพักไปถาเพิ่นแล้ว
ครับ
ขนาดผัวยังบ่ได้เอาใจปานนี้เด้เนี่ย
ขอบคุณครับ
ปาดโถ
ในเอาพักเอาพักเอาพักใกล้ๆหน่อยผักมัน
อืมจังสี่ก็พอแล้ว
ในกล้องไม่ โอ้ผักเยอะอาหารเยอะครับ
เป็นไดอายเป็นไดอย่าให้เด้อค่ะอย่าให้ค่ะ
ครับ แซ่บครับแซ่บ
นี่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 หมูสามชั้นต้มน้ำปลามาทีหลังเขาเหลือไปให้สองตอน
อืมอืม นี่แหละครับ
ค่ะไม่ค่อยจริงใจปานไหนดอก แต่ซิมมงโหลด หอยแข้งหอยแข้งดีมากไอ้หอยแข้งเอาคลิปเดียวให้มันจบ
จัดไปจัดไป
เออหอยแข้งนี่น้ำจิ้มตำไม่ทาเนี่ย
จิ้มเออ
อืม
เฮ็ดจังไหนล่ะ ปฏิบัติหน้าที่เนาะเป็นธรรมชาติ
ครับ
เอาเออเฮ็ดให้แล้วเด้อเนี่ยจะกินก็
อืม
ขอบคุณครับ
กินบ่กินตีตีเด้ตีเด้อย่าบอกยากสอนยากเซมอย่าให้อย่าให้ตัวนี้หน่อยจ้อยๆนี่แหนมมาจากศรีสะเกษแบ่งไปไทยอีกนี่
อืม ครับผม ขอบคุณครับ
กิน
โอ้ VIP จังเลยเนี่ยลุงเด่นยังอยากได้อยากได้แบบนี้
อืม
แซ่บบ่
ครับผมแซ่บหลาย
เอามาส้นแก้วกันแหน่ขันว่าก็ได้มาพี่
ครับ
อ่า
ต่อ
ผม
เชียดอ่า
โชคดีค่ะ
ครับ
เอาท่านั้นเป็นให้ละแก้ววัน
แล้วก็ที่เอาไปต่อต่อให้เขา
แม่เป็นปือ
ด้วยรักจากใจจ้า
จบจบ
ฝากชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะคะ รักนะ
จบจบ
เอาโอเค
โอ้ยช่วยกันทำมาหากินได้ไหมเออ